มอบดาวให้น้องคลิกขอบคุณนะครับพี่เมย์ขอบคุณนะ10 ดาวด้วยนะครับ
เมื่อว่ะฟรีฟาร์มว่ะ
ขอบคุณอีก100 ดาวด้วยนะครับพี่ปอสวัสดีครับ
ไปหกหลังแล้วงั้น
I need consumables.
กลางมือแล้วกัน
ได้ยินว่าพี่ดีขึ้นคอนได้คนเดียวในไทยฟีฟ่าหนึ่งจริงป่ะครับจริงครับ ไม่ใช่แค่ในไทย คือในโลกเลยใช่ป่ะพี่
โซนอื่นมีอยู่ก็เห็นอยู่
โซนอื่นโซนอื่นมีแต่ว่าโซนเซิร์ฟเอเชียมั้งพี่คนเดียว
เออใช่
เบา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 
เบิร์ดบอกว่า เออโซน
ไม่มีโซนอื่นไม่มี
ใช่เหรอ
โซนอื่นหมายถึงอะไรอะพวกแอปจีนนะ
คนเดียวบนโลก
ไม่โซนก็เห็นไปแล้วก็เห็น
โซนอะโซนยุโรป
3-4 คนเลย
ไม่มีไม่มี
มี
ไม่มี
ไม่มี ดูแล้วดูแล้วไม่มี
พี่ดีคนเดียว
ตัวไหนวะ มีไม่ใช่
ก็ตอนที่กูอยู่แรงหนึ่งอ่ะกูก็ไปดูอยู่ตอนนั้นน่ะมีแค่ประเทศไทยเว้ยที่แรงเยอะสุด
เรียกอะไร อ๋อ คือที่เหลือไม่มีใครคอนเลยเหรอโซนอื่นยุโรปอะ
ประเทศ ใช่
โซนอื่น
ไม่มีไม่มี
แล้วผมไปเจอของใคร
เพราะคน
วะ
คน
only one
เพราะคนขอซื้อ
มึงไปเจอหาอะไรมันอะ
ไอดีพี่ดีแค่หลักล้านแต่ว่าเพราะกรอบคนฟีฟ่าหนึ่งด้วย
อืมใช่ส่วนใหญ่แม่งซื้อประกอบคอนซีซั่นหนึ่งเนี่ย
อืมเพราะมีคนเดียวไม่ใช่ แค่ในเอเชียหรือแถวอื่นแต่ว่าในโลกเลยที่มีฟีฟ่าหนึ่ง
เฮ้ยเบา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 ตะบาน
ทั้งเซิร์ฟเลยครับ
เฮ้ยเยลลู
เบาเบา เบาเขินเขิน
เฮ้ยเฮ้ย
เออเบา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 เขินเขิน
เออ พูดความไม่จริงเขินเลยเขินเลย
ความไม่จริงอะไร ตอนนั้นกูดูตอนนั้นน่ะมันมีแค่โซนเอเชียเว้ยที่แรงเยอะสุดแล้วกูเป็นคนแรงเยอะสุดเว้ยเพราะกูศึกษามาหมด
<laughs>
กูดูอยู่
ศึกษา
นี
ว่าโซนอื่นแม่ง
สวัสดีครับพี่เต้ส่วัสดีครับสวัสดีครับพี่เต้มาครั้งแรกครับ
น้อยเยอะแค่ไหน
สวัสดีครับ
เบาละเบาได้เบาเบาได้เบาไม่ต้องพูดเดี๋ยวคนอื่นเขารู้
เดี๋ยวเขารู้เดี๋ยวเขารู้
อ่า
เออเบาได้เบา
รู้กันแค่นี้รู้กันแค่นี้
ได้พอแล้ว ไม่อยากเปิดตัวเยอะ
อุ้ย
ไม่อยากเปิดเผยเยอะ
ขายไหมขายไหมขายไหม
ไม่ขายไม่ขาย
รอ รอเลิก
อ๋อ
รอ
เล่นก่อนรอ
ไม่ขาย
เลิกก่อนค่อยขายเออรอเลิกเล่นก่อนค่อยขาย
เลิกเล่นก่อน
พี่โก้ก็ไม่ได้เหรอพี่โก
ผมแต่ผ้มขายอยู่นะครับ
มาเล่น พี่ดีมาเล่นก่อนพี่โก้ครับพี่โก้มาเล่นที่หลังพี่ดี
โกโกเล่นหลัง
ก็เล่นตอนซีซั่นสองต้นซีซั่น
ตอนนั้นไข่นะพี่นัทก็เกือบขึ้นปะเหลือ40-50แต้มปะ
ไม่ตอนนั้นอ่ะอ๋อใช่ใช่พี่นัท
โอ้โห
แต่สมัยนั้นอะ
เหลืออีก100 กว่าแต้มมั้งแต่ไม่ทัน
เออ มันขึ้นยากอยู่แต้มมันเก็บยาก
โหบวกทีเดียว5-6 แต้มมั้ง
วันหนึ่งเก็บได้แค่50คะแนนเองมั้ง วันหนึ่งไม่ถึง100 แน่นอนอ่ะถ้าเล่นถึง100นี่ต้องเล่น20เกมอ่ะ
แต่ลบ แต่ลบทีนี่คือมันลบเยอะ
เพราะว่ามากสุดเออลดลบลบก็ธรรมดา50ถึงเนี้ยแหละ
เอาคิงอะไรกัน อะไรไงกับคอนทองดีไง แต่ไปบอกใครนะทุกคนอย่าบอกใครรู้กันแค่นี้พอนะ
จะไปบอกใครนะพอพอแล้วพอแล้ว
คนดู 10 คนรู้กันแค่นี้พอรู้กันแค่นี้พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
ไม่ขายอะไม่ขายอะ
เดี๋ยวหักเดี๋ยวเขาหาว่าเก่งกูบอกกูไม่ขายมึงก็ยังจะถามไม่ขายไม่ขาย
พูดแบบมึงจะซื้ออะก็
ไม่ซื้อ
จะรู้
ไปเป็นพ่อค้าไปเป็นพ่อค้าคนกลางดิ
เอวินดี้เคบอกอยู่ หลักล้าน ไอดีพี่ดี
อันนี้ดิไปดู
หืม
ยังไม่ขายเลย
ไอดี ไอดีเนี่ยเอสเอสถูขี้อ่ะที่ลาลินซื้อแปะพี่แทนซื้อแปะ เติมมา2.5 ล้าน
เท่าไหร่
ใช่พี่ใช่
แต่ไม่รู้ ซื้อพี่แทนซื้อต่อไปเท่าไหร่นะ
เยอะ
ไอเพราะว่าในไทยไอดีพี่ดีเนี่ยสุดแล้วไม่มีใครสุดกว่าของพี่ดีแล้ว
เยอะเติมเยอะจัด
ทั้งฉายาทั้งกรอบมีหมดรวมทั้งกรอบฟีฟ่าหนึ่งอีก
เกี่ยวไป
ถ้าแพงที่สุดไม่บางคนที่เขาเติมเยอะแล้วของเยอะบางทีไอดีเขาขายได้หลายแสนเลย
ใช่พี่แ
ตอนนั้นคอน S1
เขาไม่มีพวก
ต่ผมว่า
โทรศัพท์ผมยังกระตุกอยู่เลย
ของ
มัน
โอ้ย
เติมเยอะไม่สู้เท่าพวก
มันคนเก็บแล้วกันน้อย ซีซั่นหนึ่ง
พวกกรอบนะพวกกรอบฉายาอะไรเนี่ยเพราะว่ามัน
ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่
ไม่สามารถซื้อได้
มันแลใช่
ใช่ แล้วคือมัน
มันซื้อแบบไม่ได้
ไปยังรอไปยัง
ย้อนกลับไปมันไม่มีแบบ เปิดขายที่หลังด้วยไง อย่างของบางชิ้นอะ
อืม
ในช็อปอย่างเงี้ย มันเอากลับมาขายได้ แต่ของกรอบมันขายไม่ได้
แล้ว เชื่อไม่ไปของเลย
เสียงดังเสียงดัง ทุกคนอย่าเสียงดังนะรู้แค่นี้พอนะ
รถไม่มีเร็วอะรถอะ
มี
ใช่
บอกคนดูก่อน
บักกี้
หาไม่เจอ
บอกคนดูก่อน แต่คนดูไปบอกคนอื่นเดี๋ยวรู้กันเยอะ
เฮ้ย รถใครอะ
ไม่รถเพื่อน
มารับด้วยมารับด้วย
คน คนดูอย่าเพิ่งไปบอกคนอื่นนะครับ
ไปรับเต้หน่อยกล้อง
เด้งขึ้นมา
ใช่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 คนดูผมไม่เยอะคนดูเยอะ
รู้ กันแค่ 200 กว่าคนพอนะครับ
เฮ้ย
ไม่10 กว่าคน10 กว่าคนคนดูผมไม่เยอะ
เฮ้ยเฟี้ยวว่ะพี่ดิเฟี้ยวว่ะเฟี้ยวว่ะ
อะไรวะ
ขึ้นไปทำอะไรวันนั้นอะ
เจอที่แอบใหม่แล้วอ่ะ
แป๊บนึงยังไม่ได้ขึ้น stream เลยเนี่ย
มอไซค์อะ
แต่หลายล้านใช่หลักล้าน
นะ
ใช่เหรออยู่บนนั้นเลยเหรอ
เฮ้ย เอออยู่เนี่ยเลย
อืม
ผมจำได้เลยสมัยนั้นในกลุ่มแบบดีพี่โคตรโหดใช่
เฟี้ยวว่ะ
ลงมาลงมา อย่าซนอย่าซนนะลงมาลงมาเร็ว
แต่ก่อนแม่งคนเล่นไม่เก่งแบบเยอะมากอะไอดี
ไม่ใช่ที่นี่ไม่ใช่ที่นี่
ผมว่าจริง
ลายล่างลายล่างลายล่าง
เดี๋ยวนี้คนแม่งเจอเป็นยิงเจอเป็นยิงแต่ก่อนนี่ยิงเขาเป็นขี้เลย
เล่นวันแมน 1-4ยังได้เลย
โอ้โหเกมนั้นโคตรเดือดอะ เกมนั้นโคตรเดือดเดือดจริงต้องเหลือผมคนเดียวอะไอสัตว์สามสี่ตี
อืม จริงแต่ก่อนเล่นวันแมนนี่
จำได้
ชิวๆเลย
อะไรวะนี่เคยยิง
ไม่มีคนฟาร์มนะพี่
42ตัวป่ะ40เท่าไหร่วะ
น่าจะยังไม่ออกด้วย
สิบ
ที่วัน
ไปที่
สอง
แมนอ่ะ
นะครับ ไป
เออ
เออนั่นแหละ
เรียนจีนหรือเล่นเออพี่ดี
เฮ้ยนี่พี่รถมารถมา
นี่
รถชิดมันชิดมันชิด
เฮ้ยเชี่ยข้างหน้าเรามันชิดแล้ว
มีคนถามว่า
ไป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 
ใครถามใครถามทุกคนค่อยถาม
กูมิวซิ่งกูมิวซิ่ง ขับยิงได้เลยกล้องแบบปาดปาดปุ๊บมันล่วงหมดคันเลย
อ๋อได้ ได้
เห็นแค่ตัวเดียวนะ
เดี๋ยวดูการสะบัดใจโล
ไม่พี่ไม่ใช่ตัวเดียวมันมีรถมาอีก มันขับรถมา
นั่นแหละหน้านั้นแหละ
มีตี้มันขับรถมาด้วยนะพี่ดาฟีสีเหลืองอะไม่รู้จอดไหนอะ
มีสอง หมดแล้ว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 ตีนี้หมดแล้ว
มันมีดาเฟียสีเหลืองปะ
เนี่ยดาวเทียมสีเหลืองจอดนี่
อ๋อ
เนี่ยจอดอยู่เนี่ย
อ๋อเก็บปืนไม่ทัน
อ้าวเหรออ้าว
เนี่ย
ทำไมมันลงรถไวจังวะ
ดาวเทียมเหลืองจอดอยู่เนี่ย
อะไรกันครับเนี่ย มีดาเฟียเปลี่ยนนะ
Enemies ahead!
ลายล่างด้วยไม่ใช่เหรอไม่ใช่เชอรี่อ่ะ ผ่านก่อนเลย
ลายละคอนก็ผ่านคอนบอลก็ผ่าน เนี่ยลายอย่างนี้เลยเนี่ยมิลิ
พาไปหาปืนก่อนเลย
แล้วก็คอน มิลิโพคอน
ไปคอนกันปะ ถามเลยที่เนี่ยครับว่าไปเรียนจีนหรือไปเล่นเกม
ใช่ครับพี่ดีใช่ครับ แต่พี่ดีไม่ขาย สวัสดีค่ะคิดถึงตาบาดเฮ้ยสวัสดีครับหนูอาร์ม
ไปเล่นเกมผมตอบให้ครับ
คิดถึงต้องมาบ่อยๆแล้วเฮ้ย
เฮ้ยมีคน นอนอยู่นอนอยู่นอนอยู่เนิน หลังรถนี้
Enemies ahead!
เฮ้ยเหี้ยวาร์ป
กล้องขับไปดิขับป่าเลย หลังรถกล้อง
ไม่ใช่ไม่ใช่หลังรถมันวิ่งเข้าบ้านแล้ว
เนินเนินเนิน เนิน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 หลังรถเอาเชี่ย
Enemies ahead!
เคไมอ่ะบอกเลย
โอ้โห ยิงไม่ได้
เคไมอ่ะ
ไอ้เหี้ยแบตจะหมดไอ้สัส
โดยกล้องล้าน
อะไรเคไมยิง
โดยซีเดียล้าน เคมาเฉย ว่าเห็นอะไรแวบๆตอน ขับรถผ่านแล้วแม่งมันนอน เจอได้ดอทล่วง
พี่บาสเริ่มเล่นตอนฟีฟ่าไหนครับฟีฟ่าสองครับ แต่ว่าเก็บกรอบคนตอนฟีฟ่าสาม ฟีฟ่าสองยังผมยังนั่งเล่นอยู่กับรุ่นพี่อยู่เลย เดี๋ยวขอตัวไปดูชิงเอาโอเคครับบัตคิวเดย์เท่าไหร่ประมาณ5กว่าครับ5กลางๆ5.5มั้ง ไม่เคยได้ดูเหมือนกันครับ เคยดูผ่านๆอะประมาณ5ต้องทำไมถึงขายพี่ดีเขาไม่ขาย
กล้องขึ้นคอนซีซั่น2ครับซีซั่น2 2 3
เออเออ อีดี
อะ ไป
เปลี่ยนรถ
ไปฟาร์มดีกว่า
เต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 
แต่วันนี้กำไรแล้วไก่
รัฐบาลเริ่มแข่งได้ยังไงก็เริ่มต้นจากการที่ผมมาสร้างทีมของตัวเองก่อนครับแล้วผมก็ลงฟอร์มห้องพี่บีเนี่ยแหละทุกวันทุกวัน
ล่อไปสองไก่แล้ว
เมื่อก่อนก็จองฟอร์ลอตห้องพี่บีไว้ครับ คือเราก็นั่นแหละแล้วก็เล่นไปเล่นมาก็เกิดการ แข่งทัวร์นาเมนต์แข่งไปแข่งมาผมก็ไปแข่ง ชิงตั๋ว แข่ง PMCO ก็คือเกิดจากการดึง
เฮ้ยแล้วจอดหมู่บ้านขวา
Marked a location.
ตัวผู้เล่นกันเนี่ยแหละก็เลยได้ไปอยู่มาอยู่กับเฟียสครับ ถ้าเล่าต่อเดี๋ยวจะงงและยาว
มีแต่รถ คนหาย
ไปเถอะ
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนเอ้ยเปิดไมค์
ชุดอะไรแรสุดสำหรับจางครับที่ไม่ใช่เบฟ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคนดูทุกคนเลยนะคะ
ชุดแรที่สุดอ่ะให้ชุดนี้เลย
สวัสดีครับ ขอเสียงหน่อยครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนฝากไลค์ฝากแชร์
ชุด SS1 เสื้อแดงเสื้อแดงเกงแดงอ่ะแดงดำว่าก็มีน้อยเหมือนกันนะ
ใช่ ผมมีอยู่
ชุดนั้นอ่ะ ถ้าครบเซตอ่ะบางคนเขาก็มีแต่เสื้อไม่มีกางเกงไง ต้องทำเซตอ่ะ
โฮโลเล็กมาก
เซต
สวัสดีคนดูทุกคนด้วยครับจริงครับไม่ได้ไปดูหลายวันเลยไม่ว่างไม่เป็นไรครับ
ลายฟาร์มอ่ะ คนเนาะ
ไม่มาดูไม่เป็นไรอย่าลืมส่งดาว หลักๆกันไว้เดือนนี้เดือนเกิดนะทุกคน
เกิดอีกแล้ว
รออยู่ รออยู่
<laughs> นั่นเกิดแล้ว เดือนนี้เดือนที่ผมชอบมากครับทุกคน
ที่เหลือชุดมันก็เป็นชุดที่สุ่มกันได้ครับ ถ้าไม่ใช่เป็นชุดซีซั่น
ผมก็เดือนเกิดนะครับผมเกิดทุกเดือนเลยครับเกิดอยากจะได้ดาว
โอ้
ผมเกิดเหมือนกันเดือนนี้
ทุกเดือนเลย
<laughs>
ทุกวันเลยผมเกิดทุกวันเลย
ตาบาต้องมาทำ
ไม่เชื่อพวกเองหรอก
Q&A แล้ว
น่าจะบานไม่ตามไม่มา <laughs> น่าจะ
ก็ได้นะ
ถ้าจะบานไม่โทรตามไม่น่ามา หลับเพลิน
โอ้ ชวนผมชวนพี่ตีสองพี่ชวนผมตีสี่ ผมไม่อยู่กับพี่หรอก
ๆตื่นตีสี่ แล้วตำรวจ
ระดับปะ มันบอย
โอ้โหแถวฟาร์มรถจอดชนกันพังเลยใช่เยอะแยะหมดเลย แต่คนไม่อยู่
เคลียร์กันเสร็จแล้วเนี่ยมันมา airdrop แล้ว
ไม่ขอบคุณดาว 50 star แล้วน้องแกนด้วยนะครับขอบคุณมาก
แล้วมันมาอยู่ในวงแล้ว เนี่ยมีศพ
เดี๋ยววงแล้วเนี่ย
มีศพด้วย
ยังถือไอ้นี่อยู่เลย
อ๋อได้ครับเดี๋ยวผมโชว์ให้ดู ทุกซีซั่นหนึ่งอ่ะ
ยังถือปืนไอ้นี่อยู่เลยอ้ำอยู่เลย
จิบจิบ
ฮะคืออะไรอะพี่
และชุดที่ชอบกับ skin ปืนที่ไม่ใช่ M4 นะครับ
ตอนเป็นทหารร้องไห้กลับบ้านป่าว
ที่ชอบอ่ะ
เนี่ยมีอ่ะ เอากระสุนปะล่ะ
เออ
ผมมีแบ่ง
ชุดที่ชอบ
เอา
อันนี้นี่140
เนี่ยชอบ
เอากระสุน
drop
ผมชอบใส่
หน่อย
แล้ว drop แล้ว
ชุดเนี่ยชุดมัมมี่เนี่ยมันเกลียวดิ ตัวเล็กดิ
ตอนเป็นทหารร้องไห้กลับบ้านเปล่าไม่ครับ
ที่ไม่ใช่ M4 เหรอก็ชอบมินิครับ
ตอนผมเป็นทหารผมไม่เคยร้องไห้ครับ
อืม
จริง
ชอบมินิ
ตึงตึงตึงเกรียนปะเกิด
แต่แค่แบบ อ่ะ
เอ้ยขอบคุณดาว50ดวงด้วยนะครับ
บางคนก็ส่วนมากก็ร้องไห้แต่ผมไม่ร้องครับผมจะร้องไห้ตอนแบบร้องเพลงแบบคิดถึงแม่ขึ้นมาน้ำตามจะไหลโอ้โหบ่อน้ำตามาเลย
ไม่เสียดาวมันไม่มา
พี่ก็บิ้วจังเลย
เสียงคือง่วงเพิ่งตื่นเพิ่งตื่น
แต่ก็ฮึบไว้
อืม
อ๋อกูยังไม่ได้ยิงใครศูนย์
เออ
damage อยู่เลยเนี่ย
ขอบคุณอีก100ดาวด้วยนะครับพี่ปอ
ไม่เจอใครจริงฮะ
ระเบิดมันไม่ขึ้น damage ให้ใช่ป่ะเวลาเราระเบิดได้อะ
ใช่
หรือระเบิดโดนอ่ะเออ
บางทีก็ไม่ขึ้น damage ผมก็เป็นไม่ขึ้น damage ต้องยิงอย่างเดียวถึงนับ damage
อ้าวใช่เหรอระเบิดน็อกไม่ขึ้น
ยิง ยิง
damage แล้วเหรอ
ใช่
ใช่เหมือนจะไม่ขึ้น damage ให้นะ
มันเป็นมาตั้งนานแล้วนะพี่ไอ้ระเบิดแล้วไม่ขึ้น damage อะนานแล้ว
ระเบิดน็อก ระเบิดน็อกก็100อะ
อืม
บางทีก็
ใช่เหรอไม่เคยเป็นนะ
ใช่เหรอ
เฮ้ยขึ้นอยู่
ใช่
เหรอ
ยังจำได้เพราะผมเน็ต
ขึ้นดิ damage
ผมปาแต่ระเบิดอย่างเดียวเลย
แต่ว่าเมื่อก่อนอะไม่ขึ้นระเบิดน็อกก็ไม่ขึ้นนั่นเมื่อก่อนอะแต่แผ่นเนี้ยผมก็ดูแล้วเหมื
ที่ตายอ่ะ
ไม่เลย
อนจะขึ้น ถ้าแผ่นก่อนอะไม่ขึ้น
สวัสดีครับอาบน้ำบ้างพี่ที่อาบแล้วอาบแล้วอาบ
เหรอศูนย์เลยเหรอ
ใช่
ตั้งแต่เช้า
ปาระเบิด
แผ่นก่อนอะ
แล้ว
อะนะ
วันนี้ไม่อาบน้ำเลยครับ
ศูนย์ ผมดูอยู่แผ่นก่อนอะ
ไม่อาบอะไรกูอาบตั้งแต่เช้าแล้วเถอะ
ที่โกหก
<laughs>
อาบแต่เมื่อคืน
โกหกอะไร โกหกอะไรพี่ตื่นเช้ามาอาบน้ำ
แต่แผ่นเนี้ยขึ้นแล้ว
เฮ้ยแล้วขับมาซ้าย
อืม
แล้วคิด เข้าหัวแล้ว โอ้หลายตัวปะ
แต่มีหินลบ เขาเก็บปืนเลยพี่เหมือนมอบ
ออกมาทำไมวะน่ะ เขาตกรถคนนึง
ใช่ แดนครับ
กูตายเพราะเลโซนเนี่ยไอเวน
ตัวกับข้าวน้ำ
โห ก็ได้เยอะจัง
เฮ้ยเซอร์วันนี้ยิง flare
ไปไปไป
แต่ว่าอายุเท่าไหร่ครับอายุ25ครับ
ไป
ชุดเบฟ
แต่กินเครื่องบินเหรอ
ไม่ต้องไม่ผมตื่นมาอาบน้ำ
เอ้ยโอ้ยสองอัน
เพราะ
เดี๋ยวนะ
ชุดเบฟ
ว่า
ไม่ค่อยได้
นักแข่งได้ฟิลครับว่าพี่โก้
ผมตื่นมาวิ่งตอน
ไม่ค่อยได้
เติมครับ
เช้า
นี่ดิไม่ค่อยได้
เติมซีซั่นแรกๆครับชุดเบฟ
วิ่งชั่วโมงหนึ่งแล้วผมก็เลยอาบน้ำไง
ไม่มีขายแล้ว
ติดตามพวก skin เครื่องบินนะดิ
เป็นไงโคตรฟิต
เอ้ยไม่ถึงเซอร์เวนี่ว่ะเนี่ยข้างหน้านี่เองอะ shooting range ป่ะ
อ๋อไอ้บ้านที่มีบ้านอิฐไงอิฐ
กี่แต้มในนครผมไม่ทราบเหมือนกันฮะ
อย่าไปเชื่อไอ้กล้องมันไร้สาระ
เออ
ไม่ถึงบ้านอิฐเนี่ย shooting เนี่ย
อืม
ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
บ้านเนี่ยบนหัวเนี่ย
ผมไม่เคยพูดโกหก
แฟกันเนี่ย มันอยู่ใน shooting
นี่ไง
โอ้โหใส่ลายป้ายสีกู
แน่
นี่ไงนอนอยู่เนี่ยไม่เห็นเหรอ
อ้าว
เอา เฮ้ยหลังยิง
บนหัว หมดแล้วหมดแล้ว
ข้ามไปคนข้ามไปคุณตี้ว่ะ
ใช่ใช่ใช่ข้างบนมันคนละตี้
ข้างบนเจ็บมาก
ตรงไหนอะกล้องเอ้ยตรงไหนอะบาสมองไม่เห็นเลย
ตรง พี่เต้มาให้หน่อยดิพี่
ตายแล้วตายแล้ว
มีอีกมีอีกไม่ใช่พี่ฟาร์ม
อ้าว
มันมีสามตัวเห็นป่ะตรงสโมก
แต่แล้วตี แฟกกันยังอยู่ยังมีอยู่ปะ
หมดแล้วแฟร์กันหมดแล้วยิงตายเลย
ไอ้ตรงสโมกอะมีสามตัว อ๋อ โอเคงั้นข้างบนอะมีสามตัว
อืมอืม
ฆ่าเราเอง
ข้าลุยเอง เห็นดาเซียมาจอดอยู่ปะ
หลังต้นไม้ปะที่ดาวอะ
ไม่ใช่พี่อยู่ในควัน
Enemies ahead!
เอาหลังต้นไม้มีคนหนึ่งกล้องระวัง
ต้นไม้ไหนอะ
มีหลังต้นไม้ด้วยเหรอ
ไม่รู้อ่ะตายไปแล้วปะ
หมดยังอ่ะ
มีหมดยังกล้องนั่นน่ะหลังต้นไม้
เอายังไม่หมด
อ้าว
นั่นแหละ
ผมมองไม่เห็น สวัสดีครับคุณ
แม่ง
มา
แตงโม
เอ้
คิวแล้วเว้ย
สวัสดีครับ
ยไม่มีสกอบสเปรย์
ไอ้กล้อง skin เครื่องบิน
รูป
เอาได้ละ
ที่ว่าแรที่สุดนี่ skin อะไรวะ
รูปอะไรครับต้องเลือด
นึกไม่ออกว่ะ
เอ่อ
อ๋อผมลืมปิดรูป
ส่วนใหญ่มันก็สุ่มได้เปล่าวะ
กินเครื่องบินเหรอ
เมื่อวานเอารูป
เออ
เล่นไอ้นี่ฮะ เล่นหน้ามอง ปิดเลขห้องไว้
ไม่รู้ว่ะ
พี่โคกอายุเท่าไหร่ครับจริงๆอายุเท่ากันครับวินตอเลสก็25
ใช่ไหม
นี่กล้อง
นึกไม่ออกว่ะ skin อะไร skin อะไรวะ
อะไรวะนึกไม่ออกว่ะ
ส่วนใหญ่มันก็แบบสุ่มได้ทั้งนั้นอะสุ่มแบบ เปิดกล่องซื้อ คนดูถามมา
ไป
ไปกราฟ
นี่ไปไม่
ด้วย
ไปกราฟ
เป็นเลยถาม skin เครื่องบิน
ผมไม่มีรถ
รถผมจะแตกว่ะเอาคันนี้ดีกว่า
เฮ้ยมันมีจอดสองคันเลย อันนี้ดีสภาพดี สวัสดีคนดูทุกคนนะครับผม
เลยคนไม่เหลือแล้วขับเข้าวงไปเลยกล้อง
พี่วาน่ามีคนอายุประมาณ 20โอ้โห
คนเหลืออยู่แค่เก้าคนหนึ่ง
อยู่ในวงหมดแล้ว
ขอบคุณครับ
ไม่น่าจะอยู่นอกวง ในยงในยาร์ด
อ่ะมองอาร์ตกี่โมงไม่ผมไม่ได้เล่นผมไม่ได้เล่น
เขินเลยเขินเลย
คนอื่นเล่น
ใน pro player พี่นัทอายุเยอะสุดป่ะครับน่าจะใช่มั้งครับ น่าจะพี่นัทแหละฮะ กับพี่เจอ่ะ เจฟี่
เจไม่ได้แข่งแล้วนี่นัดสองเปล่า
ใช่ นะสอง26
อืมอืมไม่ไม่นัดสองน้อยกว่าพี่นัท
ปะ 28
หมายถึงว่าพอๆกันอะ
หก
พากับพี่นัท29
อืม
28 29ป่ะแถวๆนั้นอะปลายๆ
เฮ้ย
หน้าปักกี้
อะแต่ไม่ถึง 30
อื้อหือเน้นๆที่หัวเลยใครโผล่มันไอ้ยที่นี่มีปักกี้จอดอีกคันหนึ่ง
สะบัดขนาดนี้
เฮ้ย
มันมีคนเก็บไปแล้ว
อ้าว
buggy ไหล buggy ไหล นู่นนู่นไปนู่นแล้ว
Enemies ahead!
ไหลนู่นนะ
อ้าว
ไป
แล้วคนน่ะ มันมีคนเก็บ airdrop ไป
ที่เราฆ่
คน
แล้วนะ
าไปอะ
airdrop เพิ่งตกเลย
ไม่รู้ว่าใครไม่รู้เก็บไป
แต่ buggy มัน
เอ้ยน้ำมันจะหมดแล้วคันเนี้ย
ไหลยาวเลย
คนพี่ผมขอเช็คเขาก่อน
เปลี่ยนรถ
ไม่มีน้ำมันนะ
ไม่มีเหมือนกัน
I need consumables.
เห็นแชทมากๆเลยมาคุยด้วยโอเคครับ
โอ้
ไม่รู้จริงๆนะ
เดี๋ยวนี้ก๊อปชื่อไม่ได้ใช่ไหมครับมันมีวิธีอยู่แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเห็นคนเขาก๊อปได้กันนะ
skin เครื่องบินที่เหลือสุดเนี่ยนึกไม่ออก เออโหเปลี่ยนชื่อยากเปลี่ยนชื่อยากไม่มันต้องไปทำในคีย์บอร์ด ถ้าจะเปลี่ยนชื่อที่แบบใช้อักขระพิเศษอะ
พี่ดีได้ปิด พี่ยังไม่ได้ปิดโฆษณาใช่ไหมพี่ดี
ยังยังยังนรกชัด
แฟร์กันแฟร์กันแฟร์กัน
ๆอ่าใช่ใช่แฟร์การเห็นเปล่า
60 60
เฮ้ยทำไมกดหมาไม่ติด ปะ
Watch out!
ไปกลางทุ่งมีรถจี๊ปจอดด้วย
Enemies ahead!
แวะไปดูนะ ขับบ้านเห็ดอะ
อยู่ในนี้ปะเนี่ย
ไม่เห็น
ไม่
ไหนแฟนไหนวะ
ขวาขวาขวา
ตึกนี้เหรอเอาตึกมีคนตึกมีคนตึกมีคน
เนี่ยขวาขวาขวาเนี่ย
อยู่บนดาดฟ้าตึกนี้เลย
Enemies ahead!
มันอยู่ตึก
อยู่ไอ้นี่ด้วยไอ้โรงพยาบาลอ่ะเออ
ตำรวจอะ เออโรงพยาบาลตำรวจแล้วนะ แต่กันน่าอยู่แถวนู้น ตึกอยู่ตึกไหน
เนี่ยเนี่ยมันนอนอยู่
หน้าเรา
โอเค
ในตึกมีอีกในตึกมีอีก
ตึก
หมดหมด
ตึกตรงข้าม
หมด
จะน็อกสอง
น็อกสองน็อกสอง สองหรือสามสอง
สอง
อ้าวนี่ flare gun ตึกนี้แล้วตึกนู้นไม่เกี่ยว ชาร์จยากอ่ะนอกผมด้วย
ปักแป้งหน้าโรงพยาบาลเลย
ผมค้ำได้นะไปเลยไปเลยเดี๋ยวผมค้ำดาดฟ้าให้
เนตดีกว่า แล้วผมจะเนตข้างตึกไง
มันอยู่ตรงบันได
อยู่ชั้นสามสามตัวเลย
อ่าเห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ยผมเปิดน็อกได้ตัวหนึ่งแป๊บนึง อ้าว
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งตัวเดียวกันปะ
น็อกละ
ใช่ใช่ตัวนั้นแหละ
น็อกอีกหนึ่ง
เอาอีกว่า
ปากล้อง
น็อกสองแล้ว
อยู่ชั้นสามห้อง ขวา
Enemies ahead!
รุย
ดึงยาก่อน
มันโดนยิงเหรอวะ
ขึ้นไปชั้นสามนะพี่อยู่ ขวา
Enemies ahead!
ตรงที่ผม mark อะ
ไม่โดนเลยเหรอวะ ปลาไปหลายลูกมาก อยู่ข้างล่าง
มันโดดลงข้างล่างมา
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วหนีขึ้นแล้วหนี ขึ้นแล้วหนี
ไปแล้ว
เรียบร้อย
ลงมาแล้ว
หมดปะ
มาแล้วมาแล้ว
หมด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 
หมดเหลือสองตัวอุ้ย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 
ตรงไหน
ในเมืองในเมืองตรงนี้แถวมักเหลือง
ใช่จิ๊กฟอร์จิ๊กฟอร์
สวัสดีครับ
นี่เนี่ยแถว แถวเนี้ยแถวแถว
Enemies ahead!
ไม่เปิดกล้องเหรอ
เนี้ยที่มันยิงผมอะ
ไปเปิดอีกแล้ว ไม่ถึงหมื่นดวงเลยถึงหมื่นดวงเดี๋ยวผมเปิดให้
โอเค
แถวจิ๊กฟอร์อะ เพราะผมไม่รู้จิ๊กฟอร์ไหนไม่เห็นตัว
ไม่ได้ยินเลยวะ
นี่ไงเลย
ไม่อ่านเมนต์เลย
ได้ยินละ
ใจเย็นๆครับผมโฟกัสเกมอยู่ฮะ
ตายเลยตอนนี้ตายเลย
ต้องเข้าใจผมด้วยนะ
โอ้ขอบคุณดาว50ดวงด้วยนะครับ
ผมมานั่งโฟกัส
สวัสดีครับพี่ได้สวัสดี
คอมเมนต์ตลอด
เหลือตัว
ครับสวัสดีครับทุก
ไม่ได้ครับต้องเล่นไปด้วย
เดียว
คน ฝากไลค์ฝากแกให้หน่อย นะจ๊ะจูบู
ไอ้รถจิ๊บกลางทุ่งเปล่าวะ ที่เราเห็นตอนแรกอะ
ใช่อยู่ในไอ้นี่คอนเบ้าอยู่ในคอน อยู่ในคอนสีฟ้า
เออ เนียนคอนแน่เลย
พี่ได้ใช้หูฟังอะไรครับเซเนเซอร์โมเมนตัมครับ
ที่นายอ่านเมนต์ตลอด ต้องเข้าใจผมด้วยนะครับผมเล่นอยู่ครับผมยังไม่อ่านครับ
วันนั้นที่ปิดหลอดเปิดแป๊บเดียวเองเอ้ยใครบอกว่าไอจีนายเปิด
ใครคมสุดในมิดอะพี่บาสก็คมคมกันทุกคนนะ
ใครบอกว่าจีนายอ่านไม่ตลอดวะ
<laughs>
วันนั้นแทบไม่อ่านเลย
มีคอมเมนต์ คนดูบอกว่า
สวัสดีครับชัดเจน
ที่นายอ่านเมนต์ตลอดผมไม่อ่านเลย
อุ้ย
ผมเล่นอยู่ครับใจเย็นๆครับรอหน่อยครับผมอ่านทุกคอมเมนต์อยู่แล้วครับ
ใครปาระเบิดวะกล้องป่าสองลูก
อ้าวเต้ไม่ได้ปลาเหรอ
ไม่ได้ปาไม่ได้ปา
มันก็เป็นในกล้องอะปลา
ผมปา
อยู่ไหนเอ่ย
ถ้าผมไม่อ่านก็ไปดูจีนาก็ได้ครับ
อ้าวได้คนดูบอกได้เลยชอบ <laughs> ไปดูจีนายไป
ไม่คือใจเย็นหน่อยดิผมเล่นเกมอยู่ไงต้องเข้าใจอะ
มาดูผมก็ได้ครับ
มาปัดข้อความมา
มาดูผมก็ได้ครับ
พี่ดีก็ยังไม่อ่านหรอกจังหวะเล่นอยู่เนี่ยจังหวะผมขับรถตลอดเวลาไงให้ผมมานั่งอ่านมันก็ไม่ได้
เฮ้ยพี่สายอ่านเหม็นอยู่แล้ว ขอบคุณดาว50 ดวงด้วยนะครับ
ผมขับพี่ไม่ได้ขับรถไงผมขับรถอยู่ไงฮัลโหล
เอ้ยพี่ขับรถพี่ก็อ่านเหม็น สุภากรขอบคุณนะครับ
เวลาขับพี่ขับทิมมัวซั่วหมดเลย
เฮ้ยไม่เชื่อมึงให้กูขับดิเดี๋ยวกูอ่านเหม็นไปด้วยขับไปด้วย
<laughs>
อ่า
อ่านไม่
เออขอบคุณนะขอบคุณดาว50ดวงนะครับ
เรื่อง
ใจร้ายใจร้ายหาคนอื่นไม่อ่านเหม็น
เอ้ย
ตรงนี้ก็น่าแอบอยู่นะ
มาผมอ่านละอ่ะเดี๋ยวผมอ่านแล้วครับ
ใช่ใช่ใช่ ดูทำเลที่เล่น
ไม่อ่านเม้นต์เลย ไหนคอมเมนต์ข้างบนที่คุณพิมพ์อ่ะผมยังไม่เห็นเลยเนี่ย
เออไม่อ่านเม้นต์เลยไม่อ่านเม้นต์
ผมเลื่อนให้คุณคนเดียวเลยนะเนี่ย
โอ้ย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 โดนแล้วโดนแล้ว
เลย ก็เห็นแล้ว
อะไรวะ โดนเก่ง
โดนยิงไง
เอ้ยทำไมมันแหลกๆปะเราผมเปลี่ยนเน็ตก่อนดีกว่าแหลก
ไหน ไม่อ่านเม้นต์เลยผมไม่เห็นคุณเม้นต์เลยไหน โอ้คุณไม่เม้นต์ผมจะอ่านได้ไง